สวัสดีค่ะ ไทยและ FC ทั่วโลก วันนี้นางจะมาตามคำขอนะคะ จะมาเสี่ยงทายทำนายดวงชะตาของคุณลุงพลตาม FC ขอมานะคะ ห่วงมากถามมาซ้ำๆย้ำๆนะคะว่าคุณนางมีคนจะฟ้องลุงพลอีกแล้ว จะตรวจสอบลุงพลอีกแล้ว ถามให้หน่อยดิลุงพลเนี่ยมีดวงจะได้ติดคุกติดตารางไหมอ่ะงั้นก็จะถามให้นะคะเนาะตาม FC ขอมานะคะ ตาม FC ขอมาเลยค่ะ อากาศหนาวเย็นมากพี่น้องจ๋า ดูค่ะ หิมะขาวโพลนเลยนะคะ หิมะขาวโพลนเลย แล้วก็หิมะมันละลายอ่ะมันเลยเย็นค่ะ เพราะว่ามันโดนแดดสะท้อนนะคะ โดนแดดแล้วมันก็ละลาย หิมะละลายอย่างเงี้ย เย็นมากๆเลยค่ะ ดูค่ะ หิมะขาวโพลนกับต้นสนนะคะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเสี่ยงทายตาม FC ขอมาเลยนะคะ คุณป้าป้าของนางเนี่ย สำคัญอยู่แล้วนะคะสำหรับนางในเมื่อขอนางก็ทำตามคำขอ เพราะป้าป้าของนางน่ารักนะคะ แชร์คลิปให้นางตลอด ในเมื่อขอมานางก็ต้องเอาใจป้าของนางค่ะ ไปเสี่ยงทายทำนายกันเลยนะคะว่าอ่ะลุงพลมีเกณฑ์จะได้ติดตารางไหมไปเลยจ้า อากาศเย็นมากค่ะ เข้าบ้านดีกว่าเนาะ มาค่ะ นางก็ขอขมาเปิดดวงชะตาของคุณลุงพลชัยพลวิภาเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ข้างหลังไพ่เหมือนกันทุกใบนะคะ ไม่มีตำหนิไม่สามารถจำได้นะคะ สีนะคะ อยู่ครบทุกสีไม่ว่าสีแดงสีดำนะคะเนาะ นี่คือผู้ถามคือนางเอง นะคะเนาะ ภาพนะคะเป็นตัวแทนบุคคล เลข10หมายถึงเงินสีนางเป็นผู้กำหนด ก็ขอให้เสี่ยงทายทำนายออกมาแม่นๆตรงๆด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุนะคะเนาะ เพราะ FC ลุงพลนะคะป้าเป็นห่วงลุงพลถามมานะคะเนาะ นางก็จะดูให้ตามคำถามเลยนะคะเนาะ ขอให้ออกมาแม่นๆตรงๆด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุเจ้าปู่เจ้าย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าค่ะ หากลุงพลนะคะไม่มีเกณฑ์ติดคุกติดตารางนะคะ ในทุกข้อหานะคะที่คนจะมาสอบมายัดเยียดให้อยู่เนี่ยนะคะ สีแดงมาเลยค่ะหากลุงพลมีเกณฑ์ติดคุกติดตารางนะคะสีดำนะคะขอให้ออกมาแม่นๆตรงๆด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุ มาดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าคุณลุงพลนะคะ จะ มีเกณฑ์ติดคุกหรือไม่หากไม่ติดคุกติดตารางนะคะดวงดีรอดพ้นไปได้นะคะทุกข้อหา สีแดงมาเลยค่ะ หากจะได้ติดคุกติดตารางสีดำนะคะหากรอดพ้นทุกข้อหานะไม่ว่าจะตรวจสอบทรัพย์สินนะคะ การเปิดรับบัญชีการสร้างพญานาคใดๆทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็คดีน้องชมพู่ด้วยหากลุงนะคะ บริสุทธิ์ไม่นะคะ มีเกณฑ์ติดคุกติดตารางสีแดงมาเลยค่ะ หากไม่ติดคุกติดตารางสีแดงหากมีเกณฑ์ได้ติดคุกติดตารางสีดำขอให้ออกมาแม่นๆตรงๆด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุ ไม่ติดคุกนะคะนี่ค่ะภาพลุงพลมาเลยค่ะผู้ชายคนนี้นะคะเลข5นะคะหมายถึงผู้ชายอยู่แล้วนะคะเนี่ย ก็หมายถึงเลข5แดงหมายถึงผู้ชายคนนี้เป็นคนดีนะคะเป็นคนดี นี่ค่ะลุงบริสุทธิ์นะคะภาพลุงติดมาเลย9แดงหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาให้ผู้ชายคนนี้รอดพ้นทุกข้อหาที่คุณจะมาตรวจสอบนะคะอันนี้คือถามทุกข้อหาเลยนะทั้งคดีน้องชมพู่ทั้งการนะคะเปิดรับบัญชีสร้างพญานาคทั้งที่ดินหรือว่าทุกคนนะคะที่จะมาตรวจสอบอยู่ตอนนี้ลุงจะผ่านไปได้โดยดีไม่ได้ติดคุกติดตารางค่ะ ตอกย้ำนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้ออกมาเลข5แดงเลข5นางก็บอกอยู่แล้วว่าถ้า5ดำหมายถึงผู้ชายไม่ดีนะคะเป็นสิ่งที่ผิดหวังไม่สมหวังหรือเป็นเลขที่ไม่ดีผู้ชายไม่ดีแต่5แดงหมายถึง ผู้ชายคนนี้นะหรือผู้ชายชาติทหารหรือผู้ชายคนนี้นะคะ เป็นคนดีค่ะนี่ค่ะ รูปภาพเป็นตัวแทนบุคคลที่นางบอกก็คือตัวแทนของคุณลุงพลเองนั่นแหละนะคะ ผู้ชายผิวขาวคนนี้นะคะนี่ค่ะ ก็ ก้าวแดงหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาให้คุณลุงรอดพ้นทุกข้อครหาเพราะคุณลุงเป็นคนดีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงปกปักรักษาเพราะนางพูดอยู่แต่ไหนอยู่แล้วว่าก้าวแดงเป็นเลขที่ดีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา แต่ถ้านะคะ เลข9ดำหมายถึงสิ่งที่ไม่ดีนะคะนี่คือไพ่ของนางนะคะเนาะ นางเสี่ยงอย่างนี้และกำหนดอย่างนี้นะคะ มิฉะนั้นการเสี่ยงทายทำนายของนางจึงเสี่ยงทายให้แล้วนะคะเนาะการเสี่ยงทายทำนายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สามารถเอาไปใช้ในการให้ตำรวจเชื่อนางแล้วตามจับผู้ร้ายได้จริงมิฉะนั้นคนเชื่อก็เชื่อคนไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะเนาะนางก็มาเสี่ยงทายทำนายให้ตามป้าๆขอมาค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นางไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่ให้นางนะคะ หากชื่นชอบเห็นว่าคลิปของนางนะคะ มีประโยชน์หรือชอบ ก็ฝากแชร์คลิปให้นางด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งนะคะ ไว้จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไป บางคนไม่เข้าใจว่ากดกระดิ่งกดยังไง เดี๋ยวนางจะกดให้ดูนะคะเนาะ กดกระดิ่งกดยังไงนะคะเนาะ เพราะว่า มีหลายคนเลยนะคะ บอกว่าทำไมไม่เห็นคลิปนางแจ้งเตือนขึ้นมานะคะ นี่คือการนะคะ เข้าไปสมมติว่า กดกระดิ่งนะคะ กดให้มันเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ ให้เป็นเรืองแสงขึ้นลักษณะเนี้ยมันถึงจะติดตาม แต่ถ้าเรา กด เนี่ยติดตามทั้งหมดนะคะ ก็คือกดอย่างนี้เลยค่ะ มันจะได้ติดตามทั้งหมด มันจะได้แจ้งเตือนนะคะขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ กดซ้ำให้มันเป็นสีอย่างนี้เลยนะคะ ให้มันเป็นสีอย่างนี้ ห้ามไปกดแบบลักษณะนี้นะ ถ้า กดแบบตัวเนี้ย ก็ห้ามกดนะคะ ตัวข้างล่างเนาะ ให้กดซ้ำข้างบนให้มันเป็น เหมือนนางบอกให้เป็นเรืองแสงออกมานะคะ ถ้าตัวคุ้ยหรือว่างเปล่ามันจะไม่เป็นการไม่แจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเนาะ ก็หากชื่นชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์คลิปให้นางด้วยเนาะ ฝากติดตามนางจะไลฟ์สดมาเจอกันนะคะ จะมาคุยคราวนี้นะคะ นางก็ นะ บางคนก็ บอกว่าเข้ามาก็ไม่คุยเลยนะคะ ทักทายอยู่เสียเวลา แต่บางคนก็บอกว่าไม่ทักทายเลย ไม่ทักเลยนะคะ ไม่ติดตามแล้วอย่างเงี้ย คือนานากิตตังนะคะเนาะ ก็จะมีทักสลับมั่งหรือว่าอ่านข่าวมั่งนะคะ ส่วนมากนางก็จะอ่านข่าวก่อนแล้วค่อยมาทักเนาะ ก็อย่าว่านางนะคะ รอให้กำลังแรงใจนางด้วยคืนนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ตอนเช้าทางประเทศไทยเนาะ ตอนเช้าทางประเทศไทย ชมนี้คลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมนะคะ ชมไลฟ์สดของนางต่อนะคะ มาพูดคุยทักทายกันเวลาเดิม ขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจนางค่ะ สาธุขอให้ FC ของนางสุขสมหวังดังใจปรารถนาทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนางนะคะ